สวัสดีครับ กลับมาเจออันปฏิพัทธ์ออโต้กันอีกหนึ่งคลิปนะครับ มีตัวรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งเข้ามาเติมสต็อกที่ร้านกันอีกหนึ่งคันครับ วันนี้เนี่ยอันอยู่กับเจ้า TOYOTA FORTUNER สองจุดสี่ ตัว V รถปี สองพันสิบหก นะครับ ตัวรุ่นนี้เนี่ยเป็นตัว Minor Change ที่มีการปรับเปลี่ยนจากตัวโฉมหน้าแชมป์ ปีแรก ๆ เลยครับ สำหรับตัวเครื่อง สองจุดสี่ ตัวรุ่นนี้ถือว่า เหมาะสมสำหรับพี่ๆทุกท่าน ไม่ว่าจะใช้งานในชีวิตประจำวัน หรือว่าใช้งานในครอบครัว เดินทางออกต่างจังหวัด หรือว่าในตัวเมือง ตรงนี้ถือว่าครบวงจรทั้งหมดนะครับ ทั้งในเรื่องของฟังก์ชันในการใช้งานที่มีหลายอย่างเติมเข้าใหม่ ทั้งในเรื่องของตัวออกแบบดีไซน์ของตัวรถ ทั้งในเรื่องของตัวความหรูหราและก็ทันสมัยสำหรับช่วงยุคปัจจุบันตอนนี้นะครับ รถเป็นตัวปี สิบหก ครับ สีเทาเดิมโรงงาน ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมาย อันนี้ไม่มีแน่นอน ก่อนหน้านี้เนี่ยได้มีการทำตอนที่ยังไม่ได้ล้าง ให้ดูสภาพแบบสดๆเรียวๆกันไปแล้วรอบหนึ่งนะครับกระจังหน้านะฮะก็ได้ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นตัวโครเมียมขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็โลโก้ก็จะเป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนสำหรับตัวโคมไฟหน้าเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์ bi-beam แอล อี ดี นะครับ ก็คือสูงต่ำภายในหลอดเดียวกันนะครับ แล้วก็ Daytime Running Light ห้า ดวงนะฮะหรือว่าไฟหรี่ในเวลากลางวันนะครับ ส่วนสำหรับตัวตัดหมอกเนี่ย อันนี้ยังเป็นแบบหลอดฮาโลเจนนะครับ แต่ตรงนี้เราก็จะมีตัวของแต่งเพิ่มเติมให้ครับ นั่นก็คือเป็นตัวสเกิร์ตด้านหน้า แล้วก็ตัวสเกิร์ตด้านท้ายนะครับ คราวนี้เนี่ยเรามารับชมตัวเครื่องยนต์กันสักนิดหนึ่งครับ สำหรับตัวเครื่อง สองจุดสี่ ลิตรนะครับ ก็จะเป็นตัว สอง จี ดี นะฮะ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าครับ สี่ร้อย นิวตันเมตร กับเกียร์ออโต้แบบ หก สปีดนะครับ ตัวเครื่องเดิมครับ ไม่มีคราบน้ำเครื่องไหลเยิ้ม รถเจ็ดที่นั่งพวกนี้ออกห้างป้ายแดงราคาเป็นล้านนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอันเอาเป็นตัวสภาพสวยๆมาให้เพื่อกับคุณลูกค้าทุกท่าน ได้จับต้องและก็ได้เป็นเจ้าของกันได้ง่ายขึ้นนะครับคานหน้าแก้มข้างนะครับ เม็ดอาร์ครอยตะเข็บต่างๆนะครับ ตัวแผ่นเพจก็ระบุไว้เป็นตัวปี สองพันสิบหก นะครับ แล้วก็สติ๊กเกอร์มอกน็อตฝากระโปรง สี่ ตัวนะครับ ไม่เบี้ยวไม่ผิดรูปไม่มีรอย เป็นตัวน็อตเดิมจากโรงงานนะครับ แล้วก็ตัวปั๊มโตโยต้าตรงฝากระโปรงนะครับ ฉนวนกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะฮะสติ๊กตรงสติ๊กเกอร์อะไรต่างๆพวกนี้ครบหมดนะครับ ส่วนของหลักๆเลยนะฮะ เอาในเรื่องตัวระบบความปลอดภัยก่อนก็แล้วกันนะครับ เบรกนี่ก็จะมีเป็นตัว เอ บี เอส นะฮะ อี บี ดี แล้วก็ บี เอ นะครับ ตรงนี้คือมันต้องมีอยู่แล้วนะฮะ เพราะว่ามันจะทำงานควบคู่กับตัว traction control นะครับ แต่ถามว่า วี เอส ซี เนี่ย หรือว่าช่วยควบคุมการทรงตัวของตัวรถรุ่นนี้มีการตัดออกไปนะครับ แต่มันก็มีหลายอย่างที่เพิ่มเติมขึ้นมา แล้วก็ปรับเปลี่ยนให้กับ กลุ่มของคุณลูกค้าได้ใช้งานกันใหม่นะครับเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยก็จะจะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อแล้วก็ service ให้กับลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะฮะเรามีการรับประกันสำหรับทางร้านให้นั่นคือการรับประกันตัวเครื่องและก็เกียร์หกเดือนหรือว่า หมื่น กิโลนะครับพร้อมกับ W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้นานอีกหนึ่งปีเต็มๆนะครับโอเคครับเรามาดูในส่วนตัวด้านข้างกันต่อนะครับสำหรับตัวด้านข้างเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีการใส่เป็นตัวคิ้วซุ้มล้อสีดำด้านนะครับแล้วก็ตัวล้อเนี่ยเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับเป็นทรงเดิมจากโรงงานนะครับส่วนตัวยางเนี่ยตรงนี้เรามีการปรับเปลี่ยนให้กับลูกค้าใหม่เป็นแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะยางก็จะเป็นตัว สองหกห้า หกสิบ นะครับเป็นตัวขอบ สิบแปด นะฮะระบบเบรกด้านหน้าก็จะเป็นตัวดิสเบรกนะครับส่วนตัวสีด้านข้างเนี่ยสวยเสมอกันจรดทั่วทั้งคันนะครับอันก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวตัวรถแล้วก็คลีนนิ่งให้กับลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะฮะส่วนตัวไฟเลี้ยวนี่ก็จะอยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับแล้วก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถครึ่งใบนะฮะมือเปิดก็จะเป็นทั้งโครเมียมทั้งสี่บานนะครับแต่ว่าฝั่งซ้ายมือกับฝั่งขวามือเนี่ยก็จะมีเป็นตัว Smart Entry หรือว่าปุ่มกดที่ไม่ต้องใช้กุญแจขันแล้วนะครับบันไดข้างมีมาให้นะฮะตัวแหลกหลังคาหรือว่าตัวราวหลังคานะครับก็มีติดตั้งมาให้ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการ slope นะครับในเรื่องตัวการขับขี่ให้มัน flow มากขึ้นนะครับคราวนี้เรามาดูตัวซอกในข้างประตูกันต่อครับ สำหรับตัวซอกในข้างประตูนะครับรถปีสิบหกนะฮะดูในเรื่องตัวทรงตัวสีนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งจุดที่หลายๆท่านพอเวลาดูรถมือสองเนี่ยต้องแกะกันดูทุกคนหรือว่าในเรื่องตัวการเคาะนะครับเพราะว่าบางทีเราได้รู้ว่ารถโป๊โป๊สีมาหรือเปล่าอะไรพวกนี้ถูกต้องใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สามารถดูได้ทุกรายละเอียดนะฮะนอกซอกในข้างประตูเดิมนะครับประตูไม่เคยมีการแกะขยับขันไขออกมาทำทรงทำสีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นอีกส่วนหนึ่งที่อันการันตีได้เลยว่ารถไม่เคยโดนชนข้างมาแน่นอนนะครับนี่คือในส่วนของตัวซอกด้านหน้านะครับอ๋อแล้วก็อีกอย่างมันจะมีการตัดด้วยโครเมียมนะฮะลากยาวไปจนถึงด้านท้ายเลยนะครับคราวนี้เนี่ยตัวซอกด้านหลังกันต่อนะครับ สำหรับตัวซอกด้านหลังนะฮะเช่นเดียวกันนะครับ เม็ดอาร์คจุดตามตะเข็บต่างๆรอยชงรอยเชื่อมนะครับแต่สำหรับตัวโฉมนี้เนี่ยมันเป็นตัวโฉมปรับปรุงโฉมแรกก็คือตัวปีสิบหกนะครับแต่ว่ารหัสโมเดลเนี่ยมันจะเปลี่ยนกลายเป็น เอ เอ็น หนึ่งร้อยห้าสิบ กับ เอ เอ็น หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดตัวโฉมแชมป์นะครับหรือว่าก่อนหน้านี้มันจะเป็น เอ เอ็น ห้าสิบ กับ เอ เอ็น หกสิบ นะครับยังเป็นตัวดัมเบรกอยู่แต่ถ้าเกิดเราอย่างที่เราได้เห็นตัวโฉมใหม่ๆเนี่ยพวกนั้นเนี่ยจะเป็นตัวดิสเบรกกันหมดแล้วนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรต่อการใช้งานนะครับคราวนี้ครับส่วนสำหรับตัวด้านท้ายนะครับ ฝาท้ายเดิมครับรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะฮะตัวดาบฝาท้ายนะครับก็จะเป็นแบบโครเมียมนะฮะหรือว่าตัวคิ้วฝาท้ายนะครับโคมไฟท้ายนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติไฟเบรกก็จะเป็นตัวหลอดแบบ แอล อี ดี นะครับแล้วก็จะมีเป็นตัวสเกิร์ตด้านท้ายมาให้นะครับแล้วก็สปอยเลอร์นะฮะไฟเบรกตรงที่สามนะครับแล้วก็เสาอากาศตรงนี้ก็จะเปลี่ยนมาเป็นตัวแบบคีบฉลามนะครับถือว่าครบหมดแล้วฮะในเรื่องของการดีไซน์ ออกวงออกแบบอะไรพวกนี้นะครับให้มันสรุปกันในเรื่องตัวการขับขี่แล้วก็พอเวลารับลมด้วยพวกนี้มีส่วนหมดนะฮะในเรื่องของ aerodynamic เนี่ยนะครับเพราะนั้นตรงนี้เขามีการคำนึงถึงอยู่แล้ว เราลองนึกภาพดูนะครับรถ เจ็ดที่นั่งหรือว่าพวกแบบรถกระบะดัด หรือว่าพวกแบบรถกระบะดัดแปลงขนาดใหญ่พวกนี้เนี่ยถ้าเกิดตัวเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เอาสามตัวรถ body ใหญ่พวกนี้ไม่อยู่ค่อนข้างที่จะมีปัญหาเลยนะครับเพราะนั้นหลายๆอย่างครับมันก็ต้องปรับให้เข้ากับการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นในระยะทางไกลหรือว่าเป็นในระยะทางใกล้อันนี้มันก็ต้องมีการ smooth กันอยู่แล้วแน่นอนนะครับส่วนสำหรับตัวฝาท้ายครับอันนี้ก็จะเป็นแบบเปิดไฟฟ้าแล้วนะฮะเรียบร้อยนะครับจริงๆถ้าเกิดเราไม่ได้ล็อกรถเนี่ยสามารถกดที่ด้านหลังท้ายได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเราล็อกรถต้องมีตัวกุญแจติดไว้กับตัวเราเองด้วยนะครับส่วนสำหรับตัวนี้เนี่ยมันสามารถเซตได้นะฮะถ้าเกิดใครเคยดูมาก่อนหน้านี้เนี่ยพวกแบบ ซี อาร์ วี นะครับอะไรพวกนี้ก็สามารถเซตได้เช่นเดียวกันนะครับตัวน็อตฝาท้ายครับรอยเม็ดอาร์คนะฮะพวกแบบยางซิลิโคนนะครับเล็บจิกต้องเป็นรอยนะฮะไม่แข็งเกินไปไม่อ่อนเกินไปนะครับแล้วก็ส่วนสำหรับตัวด้านในนะครับ พื้นที่ในเรื่องตัวการเก็บของเนี่ยถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับแต่ว่าตัวเบาะเนี่ยก็ยังเป็นทรงสไตล์เดิมอยู่เบาะตอนที่สามเนี่ยก็จะเป็นแบบห้าสิบต่อห้าสิบนะครับพวกแบบเครื่องไม้เครื่องมืออะไรพวกนี้ก็อยู่ทางฝั่งด้านนี้นะครับแอร์สามตอนขาดไปอย่างเดียวนะครับถ้าเกิด Fortune เนี่ยกับราคาที่เราต้องเสียไปกันหนึ่งล้านต้นๆเนี่ยไม่มีจอกลางมาให้อันนี้ก็น่าเสียดายอย่างนะครับแต่ไม่เป็นไรครับมันไม่ได้มีผลกระทบอะไรต่อการใช้งานเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับสภาพสวยเดิมจากโรงงานนะฮะคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดพอเวลาเราจะปิดตัวลงมาเนี่ยง่ายๆเลยครับมีตัวปุ่มกดอยู่ตรงนี้ด้านนี้ ทีเดียว ใช้งานได้สบายมากสมมุตินะครับเวลาเราไปห้างหรือว่าออกต่างจังหวัดซื้อคงซื้อของเก็บคงเก็บของไปคนเดียวเราถือของเยอะอะไรพวกนี้เนี่ยแค่นี้แหละครับเพราะนั้นตรงนี้ตัดในเรื่องตัวการใช้งานที่มันง่ายขึ้นได้เยอะมากนะครับคราวนี้เนี่ยอ่านพามาดูตรงนี้สักนิดหนึ่งครับตัวเลขคัสซีนะฮะเพราะว่าอันนี้มันก็ต้องมีกับตัวรถทุกคันนะฮะต้องเห็นได้อย่างเด่นชัดนะครับแล้วก็ชัดเจนนะครับยังไงต้องมีอยู่แล้วอย่างที่บอกครับมันเป็นตัวรถกระบะดัดแปลงไม่เหมือนกับตัวรถเก๋งเพราะนั้นตรงนี้ก็ต้องมีตัวเลขคัสซีเช่นเดียวกันนะครับสวยใหม่เอี่ยมนะฮะนี่คือในส่วนของบอดี้รอบคัน Fortune สองจุดสี่ ตัว V คันนี้นะครับคราวนี้ครับอย่างอีกอย่างหนึ่งที่เรายังขาดไปก็คือในส่วนของตัวด้านในเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันต่อครับสำหรับในส่วนของตัวด้านในนะครับเมื่อกี้เราฟังในเรื่องตัวระบบความปลอดภัยด้านนอกไปแล้ว สำหรับในส่วนตัวด้านในเนี่ยก็จะมีเป็นตัว Airbag หรือว่าถุงลมนิรภัยด้วยกัน เจ็ด ใบนะครับถือว่าเยอะมากนะฮะแล้วก็พวกแบบการตกแต่งนะครับที่เป็นวัสดุคล้ายหนังนะครับตรงนี้ก็จะให้ความรู้สึกแบบ soft touch นะฮะแล้วก็พวกแบบกล่องคูบงคูบล็อกอะไรพวกนี้มีมาให้ครบนะครับส่วนตัวคอนโซลกลางครับตรงนี้ก็เช่นเดียวกันตัดด้วยพลาสติกสีบรอนซ์แบบด้านนะครับแล้วก็เป็นจอแบบทัชสกรีนนะครับมีตัว T-Connect เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ซี ดี วิดีโอ เอ็ม พี สาม ทุกอย่างปกติหมดนะครับในเรื่องตัวระบบไฟตรงนี้ถือว่าสำคัญเลยนะครับแล้วก็ตัวแอร์ก็จะเป็นแบบปรับออโต้นะฮะ Power Outlet ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ตัว Traction Control นะครับส่วนสำหรับตัวฐานคอนโซลครับหรือว่าตัวฐานเกียร์ตรงนี้เนี่ยก็จะมีที่วางแก้วน้ำสองใบ สามารถปิดหรือว่าเปิดตรงนี้ได้เลยนะฮะมันจะเรียบเสมอกันพอดีนี้ถือว่าดีมากนะครับเพราะว่ามันจะได้ดูไม่เกะกะสายตาด้วยนะครับสำหรับตัวเกียร์ครับก็จะเป็นตัวเกียร์ออโต้มีโหมด shift up shift down มาให้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบหก speed ด้วยกันนะฮะถือว่าเยอะเลยนะครับแต่มันตรงนี้เนี่ยถึงจะเป็นตัวหก speed ด้วยก็จริงก็มี Eco Mode กับ Power Mode มาให้อยู่นะครับแล้วก็ตรงพวงมาลัยครับก็จะเป็นแบบ multifunction ฝั่งซ้ายนี่มัลติมีเดียทั้งหมดนะฮะฝั่งขวามือก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวควบคุมกับตัวจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับสามารถปรับตั้งค่าอะไรพวกนี้ได้เลยแล้วก็ Paddle Shift ด้านหลังพวงมาลัยนะครับส่วนกับตัว Cruise Control เนี่ย สองจุดสี่ ยังไม่มีมาให้นะฮะไม่เป็นไรนะครับตรงนี้ก็ถือว่าโอเคทั้งหมดแล้วนะครับในเรื่องตัวการเปลี่ยนเกียร์ฟังก์ชันที่มันใส่มาให้ทุกอย่างคือครบหมดนะครับส่วนกับทางด้านขวามือเนี่ยของคนขับเนี่ยนะฮะมันจะมีเป็นตัวเปิดประตูด้านหลังนะครับสามารถคอนสามารถ control โดยระบบแบบ manual ได้นะครับแล้วก็ Engine Start นะฮะกระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเป็น All Auto ทั้งสี่บานแล้วนะครับส่วนสำหรับตัวไฟอ่านแผนที่ไฟเพดานอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นตัวหลอดแบบ แอล อี ดี นะครับแล้วก็ที่บังแดดก็จะมีเป็นตัวกระจกแต่งหน้านะฮะพร้อมกับไฟอัตโนมัตินะครับเบาะครับเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับแล้วก็เบาะคนขับก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับนี่คือในทั้งหมดของตัวรถ ฟอร์จูนเนอร์ ครับอย่างที่บอกนะฮะมันขาดไปอย่างเดียวก็คือในเรื่องตัวจอกลางแต่ถ้าเกิดเอาจริงๆแล้วว่าในเรื่องตัวการใช้งานในเรื่องตัวการขับขี่อะไรพวกนี้เนี่ยทุกอย่างถือว่าครบทั้งหมดแล้วนะครับถึงมันอาจจะมีตัวโฉมใหม่หรือว่าโฉมที่เป็นแบบก่อนหน้านี้มาตัวนี้น่าสนใจและเป็นตัวที่ราคาจับต้องได้ง่ายนะครับเดี๋ยวเราไปสุบกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสำหรับคันนี้อีกทีหนึ่งไปครับโอเคครับเรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะสำหรับตัว Fortune สองจุดสี่ ตัว V ปี สองพันสิบหก คันนี้นะครับก็จะเป็นตัวท็อปของในรุ่น สองจุดสี่ ลิตรนะครับคราวนี้ครับตัวราคาป้ายแดงเนี่ยอยู่ประมาณล้านต้นๆนะฮะสำหรับตรงนี้ครับที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้ของเราจะตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อันย้ำนะครับ แป แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เพราะนั้นตรงนี้คุณลูกค้ามีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับแล้วก็สำหรับใครสนใจสามารถติดต่อได้เลยนะครับที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ หรือว่าทักเข้าไปใน inbox ช่องทางไหนสะดวกที่สุดก็เอาช่องทางนั้นได้เลยสอบถามไว้ก่อนได้ครับถ้าเกิดได้รายละเอียดทุกอย่างครบถ้วนหมดแล้วคุณลูกค้าจะกลับไปตัดสินใจอีกรอบหนึ่งตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับพี่ๆทุกท่านแต่ตรงนี้บอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มแน่นอนและก็ในเรื่องตัวการใช้งานครบครันทั้งในตัวเราเองและก็ในครอบครัวของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับและก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากดไลค์กด Subscribe นะครับและเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนเข้าใหม่หรือว่ามีคันไหนมาแนะนำให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันอีกนั้นเดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลยคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ